ตอนนี้นะผมอยู่กับ ซี อี โอ ของ Momentech สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โดมครับ โอ้โห
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าเราไม่เคยรู้เลยนะ ว่าสกูตเตอร์เนี่ยมันจะแรงขนาดนี้
ใช่ครับ
โอ้โห แรงแบบน่าตกใจมาก ต้องถามพี่โดมอย่างนี้ว่าเฮ้ยที่ไปที่มาทำไมถึงมีมาทำ Momentech ได้ครับ
ครับก็คือเริ่มต้นเราก็คงต้องเห็นจากต่างประเทศก่อนแหละ
อ่าครับผม
ว่าเขามีก็เราเริ่มจากเห็นคันเล็กๆก่อนว่าเออมันก็น่าจะใช้งานได้สะดวกดีนะแล้วเราก็พอศึกษามากขึ้นเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีคันที่มันทำความเร็วได้สูงขึ้นด้วยแต่พอเราได้ไปลองจริงๆก็จะพบว่าเอ้ยคันที่มันขนาดใหญ่ขึ้นทำความเร็วได้ดีเนี่ยมันขับได้
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
stable กว่าการ handling มันดีกว่าการเกาะถนนมันดีกว่า
ครับ อือฮึ อืม
แล้วก็บ้านเราก็ยังไม่มี
อือฮึ
ไม่มีไม่มีตลาดทางด้านนี้มาลองทำดูอะไรเงี้ย
อ่า คือต้องถามพี่โดมอย่างนี้ว่าจุดเริ่มต้นของเขาเรียกว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้านะ
ครับ
มันเริ่มต้นที่ประเทศอะไรครับพี่
ไม่
ไม่แน่ใจใช่ไหม
ครับแต่ว่าเราจะเคยเห็นประวัติว่าจริงๆสกูตเตอร์แบบยืนเนี่ยที่เป็นน้ำมันเนี่ยมีตั้งแต่สมัยยุค
อืม
แปดสิบ เจ็ดสิบ อะไรอย่างนี้แล้ว
อ๋อก็เกิดคู่มาพร้อมๆกับมอเตอร์เหมือนกับหลังจากมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาเป็นตัวสกูตเตอร์เลย
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็หลังจากนั้นพอเทคโนโลยีทางด้านไฟฟ้ามันมีเข้ามามากยิ่งขึ้น
อือฮึ ครับผม อ่า
ยานพาหนะไฟฟ้ามากขึ้นก็เอาเราเอามอเตอร์ไฟฟ้ามาใส่เอาแบตเตอรี่มาใส่แล้วปัจจุบันนี้แบตเตอรี่มันทำได้เล็กลง
ครับ อ่า
มันก็สามารถอยู่บนใต้ body ขนาดเล็กของสกูตเตอร์ไฟฟ้าได้อะไรเงี้ยครับ
อ่าเล็กลงแล้วที่สำคัญมันนานขึ้นด้วย
นานขึ้นประสิทธิภาพดีขึ้น
อือหือครับผมก็จริงๆเนี่ยถ้าเกิดจะเห็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเห็นแบบฮิตๆเลยก็จะอยู่ในยุโรปนะผมว่า
ครับ ใช่ใช่
เวลาเราไปเที่ยวแบบปารีสนะครับผมลอนดอนเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกับเขาจะให้เช่า
ยุโรปฝรั่งเศส ใช่ ใช่ใช้ในใช้ใช้ในชีวิตประจำวัน
ดีกว่าเดิน อ่า
ได้เลย
อืมก็คือแล้วตอนนี้ตลาดในเมืองไทยมันเริ่มต้นยังไงบ้างพี่มันเริ่มเริ่มมาประมาณกี่ปีพี่
ครับ ตลาด อ่าจริงๆสกูตเตอร์เนี่ยไฟฟ้าแบบยืนขนาดเล็กเนี่ยไม่ใหม่สำหรับไทยผมว่ามีนะน่าจะประมาณหลักห้าปีอะไรอย่างนี้ละ
ครับ อ่า ครับผม
แต่ถ้าเป็นสกูตเตอร์สายสมรรถนะสูงเนี่ยตลาดอาจจะเริ่มตื่นตัวสักประมาณปีหนึ่งที่ผ่านมา
อืม อืม
อ่าฮะก็เหมือนเหมือนทางยุโรปเหมือนทางอเมริกาอะไรเหมือนกันคือพอคนเริ่มรู้จักก็จะขยับไปตัวที่มันมี performance มากขึ้นทำระยะทางได้มากขึ้นทำความเร็วได้มากขึ้น
ครับผม อ่าฮะ
ก็มีหลากหลายโจทย์ให้ให้ลูกค้าได้เลือกว่าจะ
ครับ
เน้นขับยกพกง่ายหรือว่าจะเน้นสมรรถนะสูง
อ่า performance
ระยะไกลอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
Momen เนี่ยเราจะจบทุกอย่างใน shop ของเราเองนะครับเราตั้งแต่ลูกค้าสามารถเลือกรถได้หลากหลายรุ่นตามตามความต้องการของลูกค้าเพราะลูกค้าแต่ละคนมีความต้องการการใช้งานไม่เหมือนกัน
อือฮึ ครับผม
สองเราค่อนข้างจะ personalize ก็คือแต่ละคนสามารถเลือกชุดแต่ง custom ในแบบของตัวเองได้ว่าอยากได้ชุดแต่งประมาณไหนติดตั้งประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม โอ้โห ก็คือเรียกได้ว่าเหมือนชอบสีอะไร
ใช
อ่ ยากได้อะไรบางคนอยากได้ไฟบางคนอยากได้นู่นนี่นี่
ใช่ครับ
แล้วแต่เขาเลย
ใช่อยากเพิ่มความแรงไหมอยากอยากเพิ่มระยะทางไหมอยากเพิ่มความสว่างให้กับรถของเราหรือเปล่าอะไร
อ่า อืม อ่าบางคนบ้านไกลบางทีแบตเตอรี่ต้องเยอะหน่อย
<laughs> ใช่ใช่
บางคนใกล้ๆก็บอกเอ้ยยี่สิบโลก็พอแล้วอ่า
อ่าขอขอน้ำหนักเบาๆนะอ่า
อ่าจะได้ยกไหวขึ้นรถไฟฟ้าได้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับก็คุยกันได้
อ่าก็คือคุยกันได้เลยอยากได้อะไรบอกพี่โดมได้
ใช่ครับ
ครับผมผมว่าของพี่เนี่ยมันคล้ายๆกับเหมือนกับเป็นสำนักแต่งนะ
อ่าก็ก็ก็มีส่วน
ใช่ถ้าเกิดเป็นเบนซ์หรือ บี เอ็ม เนี่ยก็จะจะเป็นเหมือนกับถ้าเบนซ์ก็จะเป็น เอ เอ็ม จี บีเอ็ม
อ่า
จะเป็น M Power
อ่าใช่ครับ
คือเหมือนกับเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าแบรนด์พี่เองเนี่ยมันสามารถเลือกได้ว่าเฮ้ยคุณอยากจะแรงขนาดไหน
ครับ ใช่
คุณอยากจะ aero part เป็นแบบไหน
สวยขนาดไหน ใช่ครับ
อ่าแล้วก็นี้เห็นข้างหลังคือเหมือนกับทุกอย่างออกแบบเองทำเอง
ใช่ครับ
นี่เห็นเลยว่าเฮ้ยข้างหลังเนี่ยมีการทำ ทรี ดี กันอยู่แล้วเฮ้ยมีเครื่อง ทรี ดี printer ด้วย
ใช่ครับก็เอาไว้
ก็คือ
test พวก prototype อย่างบางตัวอย่างบางอย่างบางชิ้นส่วนเงี้ยเราทำออกมาแล้วเราอยากลองติดตั้งก่อนว่า feeling ใช้มันดีไหม
ครับ อือฮึ อ่า
เราสามารถทดลองปริ้นแล้วก็ติดตั้งแล้วก็ทดสอบแล้วก็ถึงจะสั่งผลิตจริงแต่ละชิ้นส่วนแต่ละ
อือฮึ
part ของเราเนี่ยครับ
โอ้โหก็เหมือนกับเรียกได้ว่าคิดค้นเองเลยแล้วก็ลองเองว่าเฮ้ยสุดท้ายเนี่ยมันตอบโจทย์หรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับ Momen เนี่ยเราเน้นกลุ่มของสกูตเตอร์ไฟฟ้า performance
อือฮึ
ฉะนั้นคันที่เล็กๆคันแบบพกพาอะไรเงี้ยเราเราจะไม่ได้มีในในส่วนตรงนั้น
อ่า อืม
แต่ว่าล้อเราก็จะเริ่มตั้งแต่สิบนิ้วเลยขึ้นไป
อือฮึ
อ่าอย่างสกูตเตอร์เนี่ยล้อเขาจะนับเส้นผ่าศูนย์กลางรวมทั้งล้อและยาง
รวมทั้งยางด้วยอ๋อแต่ถ้าเกิดเป็นล้อแม็กของรถยนต์มันจะแค่
ครับเป็นสิบนิ้ว ขอบ
ตัวตัวขอบแม็กนะไม่รวมยางอันนี้คือรวมหมดสิบนิ้วสำหรับสกูตเตอร์นี่คือ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใหญ่
ใหญ่มากแล้ว
ถือว่าใหญ่แล้ว
เพราะรถมันคันจิ้วเดียว
ใช่ปกติเขาจะใช้กันแปดนิ้วอ่าแล้วก็เป็นยางลม
อ่า อ่า
แล้วก็จะเป็นขับระบบขับเคลื่อนสองมอเตอร์อะไรเงี้ยที่เราจะจะค่อนข้างถนัดก็คือเน้นเอาเป็นเน้นขับขี่ไม่เน้นยกขึ้นรถไฟฟ้าไม่เน้นยกขึ้นรถเดินทางแต่ว่าสามารถพับใส่ท้ายรถไปเที่ยวไปใช้ในต่างจังหวัดที่เราจะไปใช้ได้
อ่า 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 อ่าบางทีเหมือนกับขับรถไปแล้วโอ้โหดีกว่าเดิน
ใช่ครับเรา
อ่าก็คือใช้งานได้เลย
เราก็มีให้เลือกตั้งแต่
อืม
เริ่มต้นที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่าฮะหกสิบก็
จนถึง ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ฮะพี่
บวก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 
บุกบอกพี่โดมพี่โดมพูดถึงสกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือพูดถึงบิ๊กไบค์เนี่ย
สกูตเตอร์ไฟฟ้าครับ
สกูตเตอร์ไฟฟ้าร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ ใช่คือคือโดยธรรมชาติของของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยครับมันสามารถทำกำลังแรง
โอ้โห ครับผม
torque และแรงบิดได้สูงกว่ารถยนต์เครื่องสันดาปอยู่แล้ว
อ่า อ่าฮะ
เพราะ
คล้ายๆกับเทสลานะ
ใช่ใช่ครับ
มันจะมาเหมือนกับมาไว
มาเลยหลังติดเบาะเลย
อ่ามาแรงเร็วเลยมอเตอร์ไฟฟ้า
อันนี้ก็เหมือนกันถ้าถ้าช่วงสั้นๆนี่แบบว่าเราศูนย์ถึงร้อยนี่หลักสิบวิอะไรอย่างนี้เลยออกตัวไฟแดงนี่มอเตอร์ไซค์อาจจะมีงงนิดนึงว่าเฮ้ย
เฮ้ยมันแรงขนาด
ทำไมเขาไปก่อนเราอะไรอย่างนี้
มันแรงขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
โอ้โหโอเคก็คือความเร็วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมอเตอร์
ใช่ครับมอเตอร์แบตเตอรี่แล้วก็กล่องควบคุมทุกอย่างต้องสัมพันธ์กันเวลาออกแบบเนี่ยการจ่ายไฟจากแบตเตอรี่มาเข้ากล่อง
อ่าฮะ
control เข้ามาที่มอเตอร์ทุกอย่างต้องคำนวณมาสัมพันธ์กัน
ครับ
จะเราอาจจะเคยเห็นแบบบางบางบางที่ที่เขาโอ้โหวัตต์มอเตอร์สูงมากเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆวัตต์มอเตอร์มันไม่ได้บอกถึงความเร็วทั้งหมด
อืม อืม
ทุกอย่างต้องคำนวณมาอย่างสัมพันธ์กันแล้วมันจะประหยัด
อืม
แรงและประสิทธิภาพสูง
อืม โอเคเมื่อกี้พี่โดมพูดมาอย่างหนึ่งเรื่องมอเตอร์สองมอเตอร์
ครับ
ถามอย่างนี้ว่าเฮ้ยมันมีข้อดียังไงเปรียบเทียบกับมอเตอร์เดียวครับพี่
ครับ อ่าก็มองเป็นรถยนต์ก็ได้ที่มันมีขับเคลื่อนล้อหน้าและล้อหลังอะไรเงี้ย
อืม อ่าครับผม
การกำลังพวกแรง torque จะสูงกว่า
อ่า four wheel drive กับ
ครับ จะไปใช่จะไปถึง
อืม
top speed ได้เร็วกว่า
อ๋อ
แล้วก็หลักๆเลยคือการไต่เนินชัน สมมุติบางคนเขามีโจทย์ว่าเฮ้ยเวลาเอาไปเที่ยวเนี่ยขึ้นเนินเนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องการแบบแรงตื้อส่งมากๆอะไรเงี้ย
อ่า
มันสามารถแบบออกตัวปกติได้เลยมาเลย
มาเลย คือปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นสกูตเตอร์เล็กๆเมื่อก่อนเนี่ยมันจะขับเคลื่อนด้วยล้อหลังเหรอ
ครับ ถ้าเป็นตัวเล็กจริงๆอ่ะที่นิยมคือล้อหน้า
ตัวเล็กจริงๆ เอาขับด้วยล้อหน้าก่อนก็เหมือนรถปกติรถธรรมดาปกติก็จะขับเคลื่อนด้วยล้อหน้าแต่อันนี้เนี่ยมันมีมอเตอร์สองอันเลย
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับแรง torque ก็ดีขึ้น
ใช่ครับ
เวลาจะปีนป่ายอะไรก็ไปได้แน่นอน
ใช่ครับแล้วก็ไปถึง
อืม
top speed ได้เร็วขึ้นเพราะช่วยกันสองตัว
ช่วยกันสองตัว
สำหรับคนที่เริ่มต้นใช้งานเนี่ยสำหรับอย่างเราเป็นสาย performance อยู่แล้วก็ลองตัดภาพเอาเอาสกูตเตอร์คันเล็กออกไปก่อน
อือฮึ ครับ
ถ้าตัวเริ่มต้นของเราเนี่ยจะเป็น Momen S สิบสอง
อือฮึ
Momen S สิบสอง เนี่ยจะเป็นระบบขับสองมอเตอร์แล้วล้อขนาดสิบนิ้วความเร็วอยู่ที่ประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะทางก็ได้ประมาณห้าสิบกิโลต่อชาร์จ
ครับผม อือฮึ ห้าสิบกิโลต่อชาร์จอือฮึ
ใช่ครับก็คือเพียงพอแหละสำหรับสมมติบางคนอยากใช้ไปทำงานระยะยี่สิบ สามสิบกิโล
อ่าถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยยี่สิบสามสิบกิโลไหวไปกลับได้
ทำได้ ไหว ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าสูงกว่านั้นขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น Momen Ninja
อืม
Momen Ninja ก็จะเป็นมอเตอร์ที่มี segment สูงขึ้นอยู่ที่หกสิบโวลต์
ครับผม
แบตเตอรี่มากขึ้นกำลังแรงมากขึ้นวิ่งได้ถึงเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าระยะทางนี่ก็ประมาณเจ็ดสิบกิโลต่อชาร์จ
เจ็ดสิบห้าก็เร็วแล้วนะหกสิบก็เร็วแล้วนะ
เร็วแล้ว เร็วแล้วฮะ
เจ็ดห้าอ่ะแล้ว ต่อรุ่นต่อไป
รุ่นต่อไปก็ถัดมาก็จะเป็น Momen เอส สามสิบหก อ่าเอส
อืม
สามสิบหก ก็จะเป็นตัวที่เน้นสมบุกสมบัน body ขนาดใหญ่
อ่ะฮะ
คนน้ำหนักเยอะสามารถใช้ได้ว่าตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง สองร้อย กิโลกรัม
โอ้โห
ครับแล้วก็ทำความเร็วได้ถึง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ กิโลแล้วแต่
อ่า
แล้วแต่น้ำหนักผู้ใช้งานอีกที
แล้วแต่น้ำหนักโอเคบางที lightweight หลายๆอย่างลืมลดน้ำหนักตัวเอง
อ่าใช่ครับ
ไม่ได้นะ <laughs> โอเคอูก็ยิ่งเบาหมดแล้วลดน้ำหนักตัวเองเนี่ย
ใช่ครับ
น่าจะลดง่ายกว่าโอเค
แล้วก็ถ้าเป็น
รุ่นต่อไป
ถ้าเป็นของต่อไปก็จะเป็น Momen Ronin Ronin จะเป็นคันใหญ่เลยอันนี้แบบว่าแทบจะหมดสิทธิ์ที่จะยกขึ้นรถด้วยตัวคนเดียวได้เลย
อ่า ครับ มันน้ำหนักเท่าไหร่คันใหญ่เนี่ย
หกสิบ
โหหกสิบโล
หกสิบกิโลแต่ว่า
อ่าก็เหนื่อยหน่อย
รถคันใหญ่เนี่ยมันก็จะเหมือนรถยนต์คันใหญ่ๆเราก็จะ
อ่า
handling ได้ดีกว่า
อ่า
การขับช่วงล่างมันก็จะดีกว่า
ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็เหมือน Harley Davidson
อะไรอย่างนั้น
อะไรอย่างนั้น
เน้นขับไม่เน้นยก
โรนินอ่าแบบขับแบบสบายๆชิลๆไปแบบ
อ่านะ ใช่
cruise ไปเลยครับผม
แต่ว่าพับใส่รถไปเที่ยวได้เหมือนดีแต่ว่าต้องเป็นรถห้าประตูนิดนึง
อ่า ต้องเป็นรถรถเก๋งไปไม่ได้
<laughs> โอเคมันไม่ได้ละ
ต้องเป็นฮัชแบ็กหน่อยโอเค
ใช่ครับ
โรนินไปแล้วยังยังมีตัวแบบ super top performance อีกไหมฮะ
อ่า ถ้าถัดจากเนี้ยเราจะเราจะเป็นตัวแทนแบรนด์ top สุดของโลกด้วยใช่ครับก็แต่ว่าตัวตัวนี้ผลิตและประกอบที่เกาหลี
ของโลกเลย อ่าฮะ
อ่าชื่อว่า Weped หลายคนที่เล่นสกูตเตอร์จะจะรู้จักดี
ครับ
นะครับอย่าง Weped เนี่ยเขาก็เริ่มต้นที่ตัว Weped Float หรือ Weped เอฟ เอฟ
อือฮึ
สามารถพับใส่รถเก๋งขนาดเล็กได้เลย
แต่ performance นี่คือสุด
เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ๆแล้วเมื่อกี้ฮะ
อันนี้คือตัวเล็ก
ตัวเล็กสุดของเขา
ตัวเล็กสุดของเขา
วิ่งได้เก้าสิบ
อ่าแต่พับใส่รถเก๋งเล็กได้เลยนะวิ่งได้เก้าสิบ
อ่าใส่แบบรถเก๋งได้เลยแล้วตัว
อ่า ครับ
Weped เนี่ยตัวเร็วสุดเนี่ยความเร็วเท่าไหร่พี่
หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่
นี่พูดถึงสกูตเตอร์ไฟฟ้านะ
Scooter ไฟฟ้าครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่แต่ว่า Weped เนี่ยความที่เขานิยมเนี่ยด้วยด้วย body เขามีทรงที่เป็นเอกลักษณ์วัสดุก็พรีเมียมมันจะอยู่ในโซนของพวกของสะสม
อืม
แบบแต่งไว้ดูเท่ๆอ่ามาก็มีด้วย
ก็คือ อ่าเอาไว้โชว์
อ่าด้วย
อ่าไม่ค่อยได้วิ่ง
<laughs> อะไรอย่างนั้น
อ่าแต่เวลาใช้งานอาจจะใช้อีกคันหนึ่ง
ใช่
โอเค
แต่เวลาขับก็โหด
หมดเลย
โหดเลย
พี่โดมเราเห็นชุดแต่งด้านข้างๆเนี่ย
ครับ
ถามอย่างนี้คือมันคล้ายๆกับชุดแต่งของมอเตอร์ไซค์
ครับ
และจักรยานใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับคือข้อดีของการเล่นสกูตเตอร์ที่มันเป็นขนาดใหญ่เนี่ยเขาพยายามออกแบบมาให้สามารถเอาชุดแต่งพวกเฟรมจักรยานบางส่วนแฮนด์จักรยานมาใส่ได้เพื่อให้เรามีของแต่งที่เล่นหลากหลายมากยิ่งขึ้น
อืม แฮนด์ตัวจับเนี่ย
ใช่
คือมาจากอันนี้เป็นจักรยาน
จักรยานเลยครับ
อันนี้เป็นของจักรยานอะไรครับเนี่ยเสือเสือภูเขา
อาเสือภูเขาส่วนใหญ่แต่กว้างหน่อยต้องการการ
อ๋อ
handling ดีๆหน่อยอะไรครับ
อันนี้เป็นจักรยานเสือภูเขาแล้วอย่างไฟเนี่ย
อ่าอย่างพวกไฟเนี่ยจริงๆเราหาไฟพวกมอเตอร์ไซค์สวยๆมาลงได้เลยนะครับสามารถติดตั้งได้แบบว่าต้องการความสว่างแบบไหนซึ่งอย่างสกูตเตอร์เนี่ยเวลาเราขับไปในเวลากลางคืนน่ะมันจะเหมือนคน
อ๋อ
ยืนอยู่แล้วก็ลอยไปข้างหน้า แต่ถ้ามีไฟหน่อยมันจะทำให้รถอื่นที่สัญจรเขามองเห็นเราได้ชัดขึ้น
อ่าจะได้รู้
ว่าอ่าระวังนะมีอะไรบางอย่างอยู่นะ
อ่าจะได้รู้ว่าเป็นรถนะ
อ่า
ไม่งั้นเห็นตอนคืนบอกเฮ้ยคนลอยได้เดี๋ยวเป็นอย่างอื่นอีก
<laughs> ใช่ใช่ใช่
โอ้โหอันนี้ก็คือครบทุกอย่างนะตัวแฮนด์นี่ก็น่าจะมาจากจักรยานไหมฮะ
ใช่จักรยานมอเตอร์ไซค์ลงได้ครับ
เอาลงได้เลยคือตัวแฮนด์ตัวจับเนี่ยให้กระชับ
พวกกระจกข้างพวกที่จับโทรศัพท์อะไรเงี้ยสามารถเอาของมอเตอร์ไซค์มาลงได้
ในโลกเนี่ยผมว่าความเร็วมันก็ต้องคู่กับการแข่งขันพี่
ใช่
ตอนนี้มันเริ่มมีการแข่งขันสกูตเตอร์ไฟฟ้าไง
เริ่มมีจริงๆเราได้ยินเรื่องของการถ้าคุณอยู่ในวงการสกูตเตอร์จะเริ่มได้ยินว่ามันควรจะมีการแข่งหน้าอะไรเงี้ยมันจะความเร็วมันสูง
อ่า อ่า
ซึ่งเมื่อประมาณเดือนที่แล้วมีการ test ระบบการแข่งที่ต่างประเทศ
อืม
ว่าทดสอบว่าถ้าเกิดจะมีการแข่งขันสกูตเตอร์เนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนจะมี อะไรที่ต้องจัดการ test แล้วเพื่อเตรียมวางแผนสำหรับการแข่งจริงในปีหน้า
โอ้โหก็คือแข่งเนี่ยหมายความว่ามันจะแข่งยังไงพี่สกูตเตอร์แข่งในถนน
แข่งในสนามเลยสนามแข่งรถมอเตอร์ไซค์เลยใช่ครับ
circuit คล้ายๆกับ MotoGP
ใช่ครับซึ่งซึ่งจากที่ test มาเนี่ยตัวที่ได้ที่หนึ่งจากการ test ครั้งที่แล้วก็คือตัว
ครับ
Weped คันเล็กของเรา
Weped คันเล็กเนี่ยคือไปแข่งในสนามที่แข่ง MotoGP เลยโอ้โหเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปแข่งนะโอ้โห
ได้อันดับหนึ่ง
สุดยอดเลยครับ
Momen เราทำ business ตัวนี้มาประมาณปีกว่าๆการขยายสาขาเราจะเริ่มในปีหน้าเพราะว่าเราต้องการ
ครับผม
set up ระบบทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบก่อนเพราะว่าอย่างสกูตเตอร์ไฟฟ้า
อือฮึ ครับ
Momen ลูกค้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะ custom หมดก็เลยต้องวางแผนว่าถ้าจะเปิดสาขาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเปิดของเราเอง
เปิดเองเลยอ่า
ใช่เรา train ลูกน้องของเราเองเรา train ระบบ service ของเราเองแล้ว
ครับ
มาเหมือนศูนย์กลางทุกอย่างอย่างนี้จะดีกว่าซึ่งแผนจะอยู่ในปีหน้า
อืม โอเค โอเคเรียกได้ว่าปีหน้าเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีสาขาเพิ่ม
ใครอยู่ต่างจังหวัดเตรียมเตรียมดูไว้ว่าจังหวัดไหนจะไปก่อนนะฮะ
เตรียมดูไว้เลย อ่าโอเคเลยโอ้โหต่างจังหวัดเนี่ยใช้ชิลเลยนะโอเคถามอย่างนี้ว่าแล้วโซวง
ใช่
service ของทาง
ครับ
Momen เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
คือ ทาง Momen เองนะครับมีประกัน แบตเตอรี่มอเตอร์แล้วก็วงจรไฟฟ้าให้กับลูกค้าหนึ่งปีเต็ม
ครับผม
ครับแต่จริงๆหลังจากนั้นถ้าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็เอาเข้ามาได้แต่ว่าอาจจะมีค่าช่างค่าอะไรตามตามความเป็นจริงนิดนึงครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกรณีอุบัติเหตุหรือว่าโดนน้ำจอดตากฝนทั้งคืนเสียหายมาเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในขอบเขตของการประกัน
อ่า อืม โอเคการประกันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะแล้วถ้าเกิดเกิด
ครับผม ใช่ครับ
damage หรือความเสียหายจากลูกค้าเนี่ย
มีอะไร
มีอะไรเปลี่ยนให้หมดอ่าบางทีอ้าวจอดบางทีเอาอาจจะดื่มมานิดๆไปลุยน้ำมาเรียบร้อยมา
ต้องถอดหมดทุกชิ้นใช่ อ่ะเรียบร้อย
เปลี่ยนได้ทุกชิ้นนะเพราะว่าที่นี่ทำเองนะครับคิดค้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
develop เองเลยยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณพี่โดมมากๆเลยนะฮะสำหรับเรียกได้ว่าความรู้นะฮะและเรียกได้ว่าใครที่เป็นสายเหมือนกับ
ใช่ ครับ
modify นะฮะชอบโมชอบเรื่องความเร็วเนี่ยผมว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้รักโลกด้วยและสำคัญเร็วมากๆด้วยฮะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่โดมมากๆเลยครับ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ